สวัสดีค่ะ Coach by Kate นะคะ วันนี้เกดก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก แล้วก็ จะบอกว่าซื้อไปคุ้มมากนะคะ เป็นรุ่นที่เขาทำออกมาเหมือนอัลมานะคะ ของ Louis vuitton นะคะ ตัวนี้มีหนังแท้นะคะ ที่ลุคหนังจะเหมือน เอ้ย ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น
The fans are the ones who did it. My fans are actually the best fans in the world.
leather เป็นหนังนะคะ ขอโทษทีกำลังงงเพราะมีบางรุ่นที่เป็น canvas นะคะ ตัวนี้เป็นหนังนะคะที่ทำออกมาคล้ายๆ Saffiano นะคะ แต่ว่าบุเงานิดนึงนะคะ
For music's most loyal fans.
ข้อดีของหนังพวกนี้ก็คือเวลาเราเห็นว่าเขายับเนี่ย ตามมุมตามขอบเนี่ย ให้เราเอาอะไรก็ได้นุ่มๆนะคะ หรือหมอนสำหรับใส่กระเป๋าเนี่ยยัดเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้หนังคืนรูปได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ ทุกสถานการณ์ใช้ได้หมดเลย เสื้อผ้าทุกสีไม่ต้องเลือกมากนะคะ โลหะสีทอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะรู้สึกว่าแสงมันเข้า ปิดฉากนิดนึง เห็นปะ ไหนสองปะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีทอง โอเคแล้วเห็นโลหะ แล้วก็ที่มีมากับตัวกระเป๋านี้ กิ๊บกิ๊บเก๋ๆก็คือตัวแท็กหนังนะคะ แล้วก็แท็กตัวนี้ เนี่ย ใครยังไม่รู้เนี่ย จะแอบบอก <laughs> ว่ามันมีตัวนี้ นี่นะ อย่าลืมใช้นะ ตัวนี้ค่ะ ด้านในรูดออกมานะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ เก๋นะ เก๋นะ เอาง่ายๆก็คือทำออกมาคล้ายๆหลุยส์นะคะ ของอัลมารุ่นใหญ่ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่มือถือ ล้วงเข้าไปก็ง่ายนะคะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้ ใส่ i6 ได้นะ i4 5 6 ใส่ได้ทุกรุ่น แต่จริง i6 เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่ามันพับได้ มันงอได้นะคะ ด้านในเป็นผ้านะคะ ผ้า แล้วก็มีสาย รุ่นนี้มีสายให้ด้วยนี่ ก็ช่องมาตรฐานซิป แล้วก็ช่อง pocket 2 อันนะคะ สินค้าของ Coach by Kate นะคะ เป็นของแท้แน่นอนนะคะ นี่เป็น care card นะคะ เดินซื้อเองทุกใบ เดินซื้อนะคะ ไม่ได้สั่งจากเว็บไซต์นะคะ บางทีสั่งเว็บไซต์เนี่ย ของมาเกดต้องคืน เพราะว่าสินค้ามันมีตำหนินะคะ การเดินซื้อเนี่ยเกดก็จะสามารถเลือกได้เองเลยนะคะ โอเค ท่านใดสนใจนะคะ กระเป๋า Coach จาก Coach by Kate ติดต่อได้โดยตรงที่ LINE Coach by MDK นะคะ หรือว่าติดต่อทางเว็บบอร์ดได้เลย เว็บบอร์ดเกดจะตอบทันทีนะคะที่ coachbykate.com นี่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ